ต่อไปก็จะไปชมการจุดครับพี่น้องครับ โยนมาเสื้อควาย ครับต่อไปก็จะเป็นการจุด โดยช่างตีครับ กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายห้องบ่าวโดมลูดกครับมื้อนี้ก็อยู่เด้อ ขายบังไฟ มาพบกับสางตีแล้วก็สางฟิล์มครับพี่น้องอยู่เด้อขายบังไฟ ศิษย์คัมภีร์ แอนลอยล่มเบิกฟ้าครับอยู่หน้าแยงบ้านกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพื่อที่เรามาเบิ่งขั้นตอนการเอ็ดบั้งไฟตะไลน้อยครับพี่น้องแค่พี่น้องคิดสนใจอยากได้ สนใจอยากจะได้นะครับเข้าไปติดต่อได้ทางเพจ ศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับพี่น้องติดต่อได้ทางเพจเลยนะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำเดียว นี่คือบั้งครับพี่น้อง
ทางฟีดวัดก็ได้
โอ้อัดอัดเทิดไว้ทาเลยบ่ข้างนึง
แม่น
โอ้นี่ อัดเทิดไว้ ใส่เถือดไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่เป็นเหล็กเหล็กบางครับพี่น้องเหล็กซิ่งเหล็กบาง นี่
เหล้าเอาเล็กซิง
โอ้หยุมก้นไว้เลยครับเหล็กซิ่ง เหล็กชนิดนี้เป็นเหล็กชนิดบางครับพี่น้องครับส่วนมากอยู่ตามผ้าใบกันซาด ครับนำพา สายตาสูงเกียรติของพี่น้อง มาพบและรับชม ทีมงานค่ายบั้งไฟตะไล ศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าณนาแยงครับพี่น้องณนาแยง มาพบมาพอกับช่างตีสวัสดีครับช่างตีครับ กำลังเอ็ดเปลือเนาะ
รังสีอาร์ตลงไฟครับ
โอ้อัดบั้งไฟตะไลน้อยเนาะ ความยาวเฮาเลยช่างตีบั้งไฟเฮา
ยี่สิบเซนครับ
ความยาวยี่สิบเซนครับพี่น้องครับ โอ้นี่เอากอกทรายลงไปเด้อบล็อก โอ้ทรายนี่กันมัน เป็ดอ่อเนาะ
แม่นครับ
กันมัน ป้องกันไม่ให้เป็นงูกินอิ่มครับพี่น้อง ถ้าไม่ใส่ทรายมันจะเป็ดออกครับ ขั้นตอนแรกก็เอาบั้งลงบล็อกก่อนนะครับ ส่วนผสมเฮาคือมีดินประสิว
มีดินสิว
มีกำมะถัน
แม่นครับ
มีถ่านไม้บด
แม่น
ถ่านไม้อะไรก็ได้ครับพี่น้องครับ ไม้ยูคาก็ได้ ไม้ปลูกไม่ต้องไปหาไม้ป่าครับพี่น้อง ปลูกใช้เอง มือหนึ่งอัดได้ประมาณจากบาง
ค่อยอัด มือละสองโหล
วันละสองโหล
คำพูดเดียวเลย
เออ
คำผู้ซอยหลายกัน
กะ
สี่ห้าโหล
สองบังอัดเท่านึงนี่ใช้เวลาเขาเลย จังละแล้วบังหนึ่งนี่ประมาณ สองบังนี่นะคู่นี้นะ ใช้เวลา สามสิบนาทีบ่หรือชั่วโมง
มีหอยมีหอย ประมาณสิบ ประมาณเกือบยี่สิบนาที
เข้าเอสเกียร์เดียวหรือสองเกียร์หรือสามเกียร์นี่
ทีเดียว
เกียร์เดียวบั้งไฟตะเล็กเกียร์เดียวครับพี่น้องถ้าเป็นบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน สามเกียร์เนาะ
ครับ
ถ้าบั้งไฟน้อยนี่คือเกียร์เดียวเกียร์ออโต้ครับพี่น้องครับเกียร์ออโต้ ยิ่งได้ไปเรียบร้อยแล้ว เราเบิ่งขั้นตอนการอัดครับพี่น้องครับ ฉีดน้ำแรงพร้อมเลยครับนี่ ถ้าแห้งเกินไปก็อาจจะเตะได้
ละลาย
ต้องแบบมาดๆครับพี่น้องพอมาดๆ ฉีดน้ำเปล่าๆหรือว่าน้ำกล้วยหรือว่าได้สูตรไปเลยน้ำอยู่ในน้ำนี่
น้ำปูน
น้ำปูน
เนี่ยปูนปูน
โอ้น้ำปูนขาวบ่
ขาว
ปูนแค้วนี่บ่
เคี้ยวเนี่ยครับ
โอ้น้ำ อัดกี่ปอนด์ช่างตี
ยี่สิบ
ยี่สิบปอนด์ครับบั้งเล็ก
แต่สองสามจอกแรกมัน
ใส่เถิด ทั้งสองด้านครับพี่น้องทั้งใส่ทั้งสองด้านครับโดยใช้ไม้ยูคาแห้ง ปิดหัวปิดท้ายครับพี่น้อง กันมันเถือด คำว่าเถือดคือระเบิดครับพี่น้องระเบิดออกด้าน ทั้งซ้ายและขวา
เต็มแล้วครับพี่น้องเต็มแล้วใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับพี่น้อง รวมทั้งการเต็มบล็อกสายความเลยใส่ไว้เร็วอยู่ เสร็จเสร็จพี่น้องมาเบิ่งเลย เถิดไม้ครับพี่น้องเถิดไม้ ภาษาผู้ไทยห้องเถิด เรียบร้อย
ก็จะได้ประมาณนี้ครับพี่น้องจะได้ประมาณนี้ น้ำหนักก็ประมาณ สามกรัมครับสามกรัมสี่กรัมประมาณนี้ครับ น้ำหนัก อันนี้คือบังที่อัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เบิ่งขั้นตอนการ เข้ากงครับพี่น้องเข้ากง กงมันก็เอ็ดไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง ย้อมย้อมสีอย่างดี กงก็ทำมาจากไม้ไผ่ครับพี่น้อง
ไม่ว่า มันอยู่คู่
เข้ากงก็ต้องฉาบด้วยสังกะสีครับพี่น้องครับเวลาตอกตะปูก็ มันจะมีแตะครับไม้ไผ่ นี่คือเทคนิคพิเศษครับพี่น้องเทคนิคพิเศษ ต้องใช้แผ่นสังกะสีแผ่นเรียบฉาบก่อนครับ ตะปูก็เป็นตะปูหนึ่งนิ้วครับพี่น้องใช้ตะปูหนึ่งนิ้วในการตอก
นี่ดำ
ตอกตะปูสามเล่มครับพี่น้องเพื่อความมั่นคง นี่ก็วัดขนาดวัดขนาดของ เส้นรอบวงครับเส้นผ่าศูนย์กลางของ กงครับ จะจะไม่ทำให้กลม มากนะครับจะทำให้เป็นลักษณะวงรีนิดนึง
ขี้โกง ก็ยังไก่
ไปเลย โอ้เลย เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับจะออกมาในลักษณะแบบนี้ครับนี่ จะเป็นรูปวงรีนิดนึงครับพี่น้องครับจะไม่กลมมาก ที่มันเป็นวงรีนี่ เอ็ดมันเป็นวงรีเพราะเพลอ ที่ที่มีกลมนี่ ได้มันประโยชน์ของมันไหม มันได้ผลต่อการขึ้นของบั้งไฟบ่ที่มันมีกลมนะ พี่น้องเขาอาจจะถามมาได้ว่าที่อย่างมีกลมนะ วงวงมันนะกงมันนะ
อธิบายเลย
เออ <laughs> เวลามันหึนมันเวียงมันงามแบบเลือนะ
เอาว่า ว่า อธิบายแบบว่ากงมันแบบมันเป็นวงรีนะ
ที่ที่มันมีกลมนะบางขายเขาไอ้กลมดิ้งของเฮาที่มีกลมนี่
ที่มีกลมนี่
มันได้ความพิเศษไปเลย
ในความพิเศษ
ได้ผลต่อการหึนของมันบ่นะ
ต่อการลง
เวลาเวลามันหึนนะ
ตอนขึ้นก็ได้ผลครับ
ตอนลงพร้อม
ตอนลงก็ได้ผมได้ผลเพราะว่า
อ่า
ถ้าเราบิดกงเอ็ดวงรีอันนี้การขึ้นเราจะบิดกินลมพร้อม
อืม อ๋อ
บั้งไฟขึ้นมันจะสมดุล
พี่น้องครับช่างบอมจะอธิบายว่า มันมีผลต่อการขึ้นและลงครับเพราะว่าบั้งไฟมันแข่งขันกันที่เวลา
แม่นครับ
ถ้าเราบิดอย่างนี้มันเวลามันลงมันก็จะเหวี่ยงเพราะมันกินลม
มันเว่งหมุนมันจะหมุนลง
อ่านี่นี่ครับมีผลนะครับนี่คือเคล็ดลับ ของค่ายศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับพี่น้อง ที่ไม่ไม่กลมแล้วก็บิดอย่างนี้เพื่อให้มันกินลมเวลาขึ้นและลงครับมันจะได้ฉวัดเฉวียงอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ เข้าใจตรงกันครับ ครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้บั้งไฟตะไลเล็กไปจุดในงานพิธีต่างๆ ติดต่อมาได้นะครับทางเพจศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าครับพิมพ์เข้าไปเลยในเพจนะครับ ช่องทางติดต่อ จะเอาคนไปจุดด้วยหรือจะเอาเฉพาะบั้งไฟก็ส่ง ต่อไปเป็นการเจาะรูติดร่มครับพี่น้อง
ติดลมเลยทางกงต่อ
ต่อผิด ต่อผิด
บ่
น้องไปก่อน
เจาะรูนี่เฮอเฮอ เฮอมันเฮอไฟมาไม่ฟางบ่
แม่นครับ
เป็นเป็นตัวปล่อยลมเนาะ
ไม่
ตัวนี้เรา
อ่านี่ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ฟังไม่ได้ที่เรามัดลมไว้
ได้สิ
การตอกตะปู เจาะรูติดร่ม จะใช้ฟางมามัดตรงนี้ครับพี่น้องพอ พอดินประสิวไหม้มาถึง เหล็กตัวนี้เหล็กตัวนี้ก็จะร้อนครับแล้วก็จะไปไหม้ฟาง จะเป็นการปล่อยร่มโดยอัตโนมัติไม่มีรีโมทนะครับพี่น้องยืนยันไม่มีรีโมทไม่มีการติดรีโมทในการปล่อยร่มครับ ใช้หลัก การง่ายๆคือความร้อนไปทำให้ฟางไหม้แค่นั้นเองครับพี่น้องไม่มีอะไรมาก การเจาะรูก็ต้องเอาดอกสว่านจุ่มน้ำบ่อยๆครับไม่งั้นจะเกิดไฟ เพราะข้างในคือดินประสิว ร่มเห่านี่เป็นเป็นผ้าเนาะ
แม่นครับ
ใช้ผ้าร่มครับ ถ้าใช้ถุงพลาสติก ต้องต้องพับแล้วก็จุดเลยครับพี่น้องพับไว้นานไม่ได้ ใช้ผ้ามันจะไม่ติดกันแล้วมันจะอ่อน เวลาจุดขึ้นไปแล้วก็ไม่ติดครับกลางทุกบั้งครับพี่น้อง ต่อไปเป็นการเจาะรูไฟครับพี่น้องเทคนิคการเจาะรูไฟ วัดหา center กึ่งกลาง แล้วเพิ่นได้ มีเทคนิคพิเศษครับพี่น้องจะไม่เจาะตรงกลางนะครับถ้าเจาะตรงกลางนี่มันไม่หมุน
ตำ เครื่องเส้นเลยเนาะ
บั้งไฟมีความยาวยี่สิบเซน กึ่งกลางคือสิบเซน แล้ว เอาออกจาก กึ่งกลาง ครึ่งเซนบ่
แม่นครับ
อ่า เพื่อจะทำให้บั้งไฟ หมุนครับพี่น้องถ้าเจาะตรงกลางจะขึ้นอย่างเดียวไม่หมุนครับ นี่คือเทคนิคพิเศษเด้อพี่น้องเด้อเอาไปทำได้ครับ
เป็นการเจาะรูไฟนะครับพี่น้องเด้อการเจาะรูไฟ เจาะ เจาะเข้าไปในเนื้อดินประสิวประมาณกี่เซน ไม่ถึงเซนเนาะครึ่งประมาณประมาณเกือบเนาะ ไม่ถึงเซน สามมิลครับ สามมิลครับพี่น้อง เจาะ ลึกขึ้นเร็วโยนไม่ทันเข้าไวพวก <laughs> อ่ะต่อไปมัดร่มเนาะ ครับต่อไปเป็นการติดร่มครับ
ต่อไปเป็นการมัดร่มครับได้ห่อใส่ได้เผลอ
ห้องได้ไปแล้ว
ห้องได้เผลอ
ได้ในหลอน ใน
ได้ไนร่อนครับพี่น้องใช้ได้ไนร่อนนะครับ เป็นได้ไนร่อนด้านได้ผู้เบ็ดได้เผลอเฮาปกติเฮานี่เนาะ เป็นร่างร่างหกนี่เนาะ
แม่นครับ
ได้ร่างหกครับพี่น้องได้ไนร่อนร่างหก การติดร่มโดยช่างต๋อมครับพี่น้อง แอดมินเพจทีมงาน ศิษย์คัมภีร์ แอนลอยลมเบิกฟ้า
มันมาแล้วได้บ่
อ๋อร้อยเชือกเข้าตรงรูที่เจาะเจาะทะลุเลยครับรูรูมัดร่ม
หมอสิ
อ๋อจะเพื่อนมามา
รูนี้เป็นรูที่ปล่อยร่มครับ
ได้ไปบ่
รูตรงนี้เล็กๆนี่ครับพี่น้อง
บอก
ร่มเพิ่นฮอนมีพับเออเบิ่งครับ <laughs> พับไม่เดียว
เอาอีบังยังไง
นี่เรามากันได้ ภาพเฉลยก็ได้ครับเพราะมันน้อย
บ่ แม่นบ่ เกิดได้มันยุงเดี๋ยวนี้ เพิ่นอุ๊บไปกินนั่นคลิปหน้าอยู่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่ะพาพามาเบิ่งกัน คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาชม วิธีพับร่มครับพี่น้องเพิ่นเลยโยเออเบาดมมาซื้อบังไฟกวัดอยู่นี่แหละครับนี่ <laughs> มื้อนี้ซื้อสองบังนี่ <laughs> อ่ะนี่ครับเป็นการมัดร่มครับพี่น้องนี่วิธีการมัดร่ม
บางเลยติดลมอยู่
สอดเชือกเข้าไปสองลบบ่
สามครับ
สามลบนะ
ติดลมอยู่บ่ เพื่อมันจังออกง่าย
เออ
มีปล่อยมันหมุนรวม เวิร์กเลย เวิร์ก โอ้แต่ละซาวลม โอ้ไฟคือเบาดิเราเศร้าได้อยู่บ่ แต่ว่ามันมีโถงทางเลย มันโถงทางยังไง ไหนเราคงเอาเขา
ดีตรงลุนโครู สองทอน
เรียบร้อยครับ
การมัดร่มเรียบร้อยครับ อันนี้เป็น สายล้มบ่โอ้ผู้ผู้ติดกับบังครับตัวนี้ผูกติดกับบัง
แม่น
สายผูกติดกับบั้งตรงนี้ร่มมามัดตรงนี้ที่ปล่อยร่มคือตรงนี้ครับพี่น้องที่ปล่อยร่มคือตรงนี้ ไฟไฟมันจะเริ่มตรงนี้ครับมันจะลามไปทางโน้นแล้วก็มาทางนี้ ทางนี้ที่จะยาวกว่าทางนี้จะหมดก่อนครับทางนี้จะหมดทีหลังเพราะว่าเนื้อดินประสิวเยอะกว่า พอมาถึงนี่เชือกตรงนี้ก็ขาดครับเพราะว่าความร้อนไฟมาไหม้เชือกตรงนี้แล้วก็จะเปิดร่มตรงนี้ครับพี่น้องโอเค ต่อไปก็จะไปชมการจุดครับพี่น้องครับ โยนมาเสื้อควาย ครับต่อไปก็จะเป็นการจุด จุดโดยช่างตีครับพี่น้องครับ โอ้ยตันขนาดครับพี่น้องครับ อ่าน ว่าไฟไหม้เบิดความร้อนไปฮอดพุทธลงกลางทันทีเลยครับพี่น้องอัตโนมัติครับพี่น้องไม่มีรีโมทเด้อพี่น้องเด้อ ลงหลิวๆเลยครับ ต่อไปเป็นการจุดบั้งที่สองครับโดยช่างฟิล์ม เริ่มจุดเลยครับ สวยงามครับพี่น้อง สนใจอยากได้ตะไลเล็กไปจุดในงานพิธีต่างๆติดต่อมาได้นะครับทางเพจ ศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้า โหลละ หนึ่งพัน บาทครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งสู้คน สวัสดีครับกับ กับทีมงานคัมภีร์เทวดาครับพี่น้องอำลาพระเจ้าไปก่อนอยู่ดีมีแห้งสู้คนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ